เยอะ จะไม่จะไอ้ตาก็แตกกี่แห่ไอ้ตาก็ไม่
กำแพงพังกันเลยทีเดียว บิด
เอาหมอได้อย่างเกินโตนะตาหมอเกินไปหน่อยเลยก็ตัว น่าเราอยู่ตัวปรับ
นั่นน่ะมันวิ่งกลับ นั่นแหละมันต้องวิ่งกลับมันต้องวิ่งกลับนั่นแหละเพราะมันไม่ตรง
ไม่ได้หนาวหรอกกูก็ได้ยินเสียงแคนกูก็ไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนี้
เออ
แล้วก็แคนวิ่งธรรมดาอ่ะโผล่มาเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้เรา
โอเค เรียบร้อย
เก็บเศษ เก็บเศษ
เอ้ล่อลืม
เออ ฮะ เออคว่ำเลยนี่ของเขาใช่ไหม นี่ต้องมาอีกเปล่าฮะต้องมาอีกเปล่าทำ
ไม่ต้องมาแล้วครับเนี่ยยกไม่ได้
ฮะ
เคไม่ถึง
อ๋ออ๋อทางนู้นมาไม่ถึงอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่เอีย
รถไม่นี่เลย เมื่อวานเนี่ยโหวิ่งไปกับเคน
โอ้โห
ดีนะไม่ล้มอ่ะ
เออใช่
นี่ลมมันลมตรงนี้
มันชนก่อนไงงั้นล้มได้
ลมนั่นอาจจะไปแล้วอ่ะ
นี่มันล่วงได้ไงวะ
อันตรายมากครับต้องงัดกันดีๆ ถ้ามันชนมันก็จะปลอดภัยเหมือนกันนะมันมาไม่ได้แล้ว <laughs> ใช่ไหม ต้องเข็นคนละฝั่งอ่ะ สองข้างอ่ะ
เมื่อกี้ลมมาหน่อยมันจะไปอยู่แล้วอ่ะ
อืม
อันนั้นมันลม
ลองหรือเปล่า ลองดู
สองด้านน่ะ
พลังเตก็
อย่างน้อยให้มันยันไว้ก่อนก็โอเค
ยันแล้วก็ล็อกฝั่งนี้
เออไม่งั้นมัน
ทางไหนไปไม่ไปไง
เออเมื่อกี้มาจะถึงอยู่แล้วนะแม่โก เกือบสำเร็จแล้วงานงอกกำแพงทะลุ บินเลย อ่ะ ลองดูแรงมนุษย์
เอาดัน
สมัยโบราณเขาก็ใช้แรงมนุษย์นี่แหละครับ
เราลอง
อืม ไม่ก็ต้องเอาอะไรช่วยงัดอะนะถ้าเกิดไม่มา โอ้สบาย ชิวอะ <laughs> โอ้ยชิว
เอ๊ะ รอนะครับรอนะผมตก
ไม่ตายอยู่แล้วไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
ล่าได้ตุ้มอ่ะเฮ้ยก่อน ตกอ่ะ
ไปดันเบาๆได้ไหมยาว
สายไฟอะลองดันไปดิ
นะยาวดันเบาๆได้ป่าวะกลัวหลุดอีกไหม
เอาไปข้างหน้า หนึ่งสองสาม
ไปไม้ไปไม้ ถึงแล้วนี่
ติดอะไร
ไปถึงแล้วนะนิดเดียวนะพอแล้วมั้ง
ไม้งัดดิ
อ๋อแหละ ไม่มีไม่ต้านแล้วแหละแค่นี้ อ๋อแหละ โอ้โห